เเม่วิกกี้สอนน้องวิรินพูดภาษาจีนน่ารักมาก เเม่วิกกี้สอนน้องวิรินพูดภาษาจีนน่ารักมาก อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและวิกกี้พีมนยา และทายาทลูกสาวคนแรกน้องวิริน ล่าสุดสาววิกกี้ได้โพสต์คลิปคู่น้องวิริน ผ่านอินสตาแกรม วิกกี้เอ็กซ์พลอเรอร์โดยเป็นการช่วยคุณพ่อโปรโมทภาพยนตร์บ้านเช่าบูชายัญ ในรูปแบบสอนพูดภาษาจีนทำแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารัก ความเก่งของคุณแม่ น้ำเสียงหวานน่าฟัง แม้กระทั่งคุณยายได้คอมเมนต์บอกว่า วิรินจ้าได้แล้วค่ะลูก จะน่ารักไปไหน ช่วยป๊าทำงานได้อีก Grandma miss you so so much.